แรงบันดาลใจในการจัด Exhibition Echo of the Past of Antique Piano and Persian Carpet ครั้งนี้ ได้รับ เปียโนมา 11 หลังพร้อมๆกันเป็นแกรนด์เปียโน นะครับ ตัวที่ ใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นแค่ตัวเดียวในโลกนี้ก็คือ Steinway & Sons ปี 1872 150 ปีผ่านมาแล้ว เป็น Custom Made ผลิตจากนิวยอร์ก ได้รับแรงสนับสนุนจากคุณลินดาเชง ซึ่งเป็น MD ของ River City ให้จัดการแสดงโชว์เปียโนในครั้งนี้ พร้อมกันนั้นผมก็ยังได้รับการสนับสนุนการแนะนำจาก คุณ ก้องเกียรติโอภาสวงการ ให้รู้จักกับมิสเตอร์วิกเตอร์บอริเช ซึ่งเป็นนักสะสมพรมเปอร์เซียมา 35 ปี ปัจจุบันคุณวิกเตอร์อายุ 76 ปีแล้ว ก็แกก็มีแรงบันดาลใจอยากจะเอามาโชว์ให้คนชมแล้วก็ ผ่านมือไปหาเจ้าของใหม่ เช่นเดียวกับของผม อันนี้ได้รับแรงสนับสนุนอย่างดีจาก River City Bangkok ครับ